พาไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับจุดพักขยะแห่งที่ 2 ของที่หาดใหญ่สงขลากันหน่อยคุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆกลางวันมีปัญหาเรื่องของฝุ่นแต่กลางคืนยิ่งกว่าเพราะเป็นเรื่องของกลิ่น
โอ้
มันไม่รู้จะหยุดกลิ่นยังไงไม่ให้มาถึงอ่ะ
แล้วดู
ครับ
มันยาก
กองขยะเนี่ยโอ้โหสูงเป็นพะเนินขนาดนี้นะคะ
เขาบอกตอนนี้แทบจะอยู่ไม่ได้แทบจะหลับไม่ลงแล้วแต่อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมนี่แทบจะเรียกว่าภาพที่มีกลิ่นนะเหมือนเราแทบจะได้กลิ่นออกมาเลยว่ามันจะเหม็นขนาดไหนทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะจุดนี้เป็นจุดพักขยะน้ำท่วมที่บริเวณตลาดน้ำเก่าริมถนนสาครมงคลในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ห่างจากจุดพักขยะแยกสะพานดำประมาณ1
ครับ
กิโลเมตรนี่แหละค่ะปริมาณขยะอย่างที่เห็นมันเพิ่มมากขึ้นนะคุณผู้ชมไม่ใช่ลดลงเพราะว่ามีรถบรรทุก6ล้อเล็กที่คอยขนขยะจากที่ต่างๆเนี่ยเข้าไปทิ้งอยู่ตลอดเวลาชาวบ้านบางกลุ่มก็มีการเข้าไปหาของเก่าไปขายด้วยซึ่งชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับจุดพักขยะเลยนะบอกว่าไม่ไหวมากตอนกลางคืน
ครับ
มันเหม็นกลิ่นขยะมากเลยค่ะแล้วตอนกลางวันเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องของฝุ่นด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยได้ไหมคือเข้าใจว่ามันเป็นจุดพักขยะต้องมาพักตรงนี้ก่อน
อืม
และจะให้เคลียร์ในเร็ววันคงยากแต่อย่างน้อยๆฉีดน้ำหน่อยได้ไหม
อา
ฉีดน้ำบนถนนให้ฝุ่นมันน้อยลงหน่อย
เรียกว่าไม่หายก็บรรเทามันสักนิดหนึ่งอะ
ใช่นะคะเพราะเขาก็กังวลเหมือนกันว่าโอ้โหดูจากปริมาณแล้วเนี่ย1
ค่ะ
สัปดาห์จะเอาออกไปได้จริงหรือเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเขาบอกเอาไว้ว่าขอเวลา1 สัปดาห์แต่เขาดูท่าทีแล้วไม่น่าจะได้นะ1 สัปดาห์
อืม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้า1 สัปดาห์ไม่ได้แล้วมันจะนานแค่ไหนอะที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมลพิษทางกลิ่นกับสารเคมีแบบนี้นะคะฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
การที่บ่อขยะมาอยู่หน้าร้านเราก็คือส่งผลกระทบมากๆ แล้วก็อีกอย่างตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นที่ชุมชน แล้วก็บ่อขยะมันมีสองบ่อที่ว่าใหญ่ใช่ไหมคะ ก็คือสองบ่อเนี้ยมันอยู่ท่ามกลางคือโรงเรียนวัด ก็คือชุมชนหาดใหญ่ก็คือ ตอนเนี้ยก็คือเต็มไปด้วยขยะ
แต่ว่าเหมือนมีรถน้ำมาฉีดหรือว่า กับรถบรรทุก แบบช้านิดนึงอ่ะมันก็โอเคอยู่ยังรับได้ครับแต่ว่าตอนนี้ฝุ่นแบบเยอะมาก
น่าจะแย่มากๆค่ะ เพราะว่ากลิ่น
ผมว่าน่าจะเกินอ่ะเดือน
ใช่ อันเนี้ยก็คือมันเป็นขยะที่ยังใหม่
น่าจะเกิน
แต่ว่าอย่าลืมว่าฝนต้องตก เดี๋ยวพายุก็จะมาอีกกลิ่นก็จะมาอีก
นี่แหละค่ะที่เป็นความเดือดร้อนคือจุดที่2นะคะที่เรายังเห็นขยะเป็นจำนวนมากแต่ว่าจุดพักขยะแยกสะพานดำค่ะคุณผู้ชมจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเก็บขยะออกจนเกือบหมดแล้วนะคะเคลียร์กันนี่ขนาดตอนกลางคืนแบบนี้ใช่ไหมคะต้องเปิดไฟทำงานกันทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะมีการนำขยะไปทิ้งแล้วกว่า
ครับ
95,307 ตันแล้วก็มีการทำความสะอาดถนนนะคะดำเนินการไปแล้ว329 กิโลเมตรจาก 394 กิโลเมตร ชาวบ้านบอกเข้าใจแหละเห็นว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่ก็อยากให้เห็นใจความเดือดร้อนเหมือนกันอย่างที่ชาวบ้านเขาพูดว่าเดี๋ยวฝนจะมา เพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกจริงๆตกทั่วไทยเลยค่ะ อย่างภาคกลางกับภาคอีสานเนี่ยตกประมาณ 20% แต่ภาคเหนือ 40% ส่วนภาคใต้ 60% นะคะ จะไปตกหนักอยู่แถวๆที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาส รวมไปถึงที่ระนอง พังงา ตรัง แล้วก็สตูลด้วย อย่างที่เขาบอกว่าเดี๋ยวพอมีฝนมาเพิ่ม ขยะมันก็จะเน่า
ใช่
กลิ่นมันก็จะมา
โอ้รุนแรงไปใหญ่เลย
คือ ขยะแห้งเนี่ยพอทนนะ
ครับ
ขยะเปียกพอเลยไม่ไหวคุณผู้ชมมันเหม็นแบบโหยทวีคูณเลยนะคะ
แล้วอาจจะตามมาด้วยโรคต่างๆด้วยนะคะก็
เชื้อโรคก็จะเยอะขึ้นนะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ